มาเป็นอัลบั้มซื้อซื้อที่เขาเปิดนั่นแหละ
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเช้านำกัน
แล้วมันแยกอัลบั้มนะ
พอๆกับสองสาวสุปนีอีกแล้วพี่น้อง
ไปมุด
เมนูมื้อนี้ของเฮาก็จะเป็นส้มเห็ดแม่แก้วเห็ดพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่
นะอัลบั้มรูปนั่นแหละมันแกลเลอรี่นั่น ก็แยกโซนแยกอัลบั้มนะฮะ
นี่เลยแม่แก้วเห็ดส้มเห็ดจ้าส้มเห็ด
มาส่งมา
อ้าวตัวได้ส้มหน่อไม้นี่
อ่า
อ้าวนึกว่าส้มเห็ดเบิดแต่ดอกส้มเห็ดมีเท่านี้พี่น้องเอ้ย
แม่อยากกินส้มหน่อไม้
อยากกินส้มหน่อไม้แก้เนี่ยพ่อ
มิโคโลเคเล
แก้ส้มหน่อไม้เนี่ย
มีปูมีปลา
ได้เด้ตาย
ตอนสี่โมงบ่ประกาศแต่สี่โมงพวก
เออพ่อใหญ่คำบ่ไม่ใหญ่บางเนาะบ่พ่อใหญ่บางก็เมื่อย ไหนเนาะ
ได้เลยได้
สบายดีพี่น้อง
สองคนนี่แหละว่ะ
แม่มันจับเลย
ข่าว
สบายดีป่า
ประกาศออกมาแบบ
สวย
ลุง
ข่าวสวย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้
ประกาศออกมาเป็นสองคนผมไปทางใหม่
อ มากินข้าวเช้าพี่น้องอยู่บ้านแม่แก้วมื้อนี้ยับไปทางนั้นนี่มันกีกันกับแม่นะ
ว่าลูกที่ออกว่ะ
ไว้ยับไปขุนชนนะฮันมาพี่
อ้าวก็ไปถึงเมื่อหน้าอยู่กับเมียไป
หั่นเบาๆของส่วนพริกใส่ก่อนก็ได้
ก็ลูกไปเมื่อหน้า
อันกินข้าวแล้วสิไปเฮือนงานพี่น้องเอ้ย ลุงกี้เสีย พี่น้องกัน ส่งเงินดีก่อน สมเพชร
ว่านคุยเราก็ไปไถนา
เราเห็ดเวียกเนาะเราไปผ่าตัดมา
เออเรียก
เราไปปาดยังก่อน
ตอนนี้มันไปปาดมันใส่ปิ้งปาดใส่ปิ้งปาดใส่ยาคาคนใส่เน่า
อ้าว
ไปปาดใส่ท้องผ่อนท้องผ่อนมันยึดไว้เจ้าผมต้องไปเห็นเรียก ใส่เน่า
เอาหน่อไม้เขาเผาเลยมันก็เทียนลูกกินเลย ต้มหน่อไม้พี่น้อง แม่แก้วเห็ดเป็นห่อเป็นห่อไว้หน้ามันคือร้ายเลยแม่
ไม่อย่างนี้ทำไมจะทำมาเลย น้ำมันปั้นก็บอกไม้
น่ะเต็ม
เจ้ามาเจ้าหมูเมื่อเลยปลามาปีกนะ แล้วคือกินเราก็ไร
ไม่เหลือไม่แห้งกินข้าวไม่เลือด
ถ้ากูไปได้เป็นรอย
กินเห็ดร้ายเป็นรอย
กูมาหากูรอยไปไหนกินได้ชัวกูเมื่อยได้แม่
เอาอีกแล้วทำเก้าอีกแล้ว
ที่หลอกเป็นรอยบ่ไม่เลือด
เราจะบอกให้ที่หลอก
ปลามีบ่จักเห็ด
เฮ็ดไปคืนก็ต้มกิน มันก็เฮ็ดอะไร ตลาดก็ช่วยก็ช่วยบ่เป็น ก็ต้มให้กินเช้าแล้วก็มาปั้นข้าว
น้องผ้าน้องไผ่ แม่แก้วกินแล้วบ่แหละ มันไม่แม่กินน้ำเฮานะ
กินแล้ว
บ่มีหมูกินบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาสวยคุณแม่
น้อง
นอนได้อยู่แม่คืนนี่ มานั่งนี่แม่
โอ้
มานั่ง
อะไร
เป็นอะไรแต่งไหนห้องไปออกมาหน้าว่านเห็ดขมกขมิบ
จักย่างก็ย่างมาเถอะ
เจ้าน่ะ
เฮ็ดหญ้าก็ลงมา
นี่สร้างเลิกงานสองเซนก็สิเมื่อย
จังเหมือนนะ
กูก็ยุ่งมันนะกันหน้า
เอายาอีกบ่สั่งเอายาอีกบ่
เออว่าเรา
เมื่อยในหัวใจเหรอบ่
ใหม่แบบเช็คหัวใจใหม่ หัวใจเต้น
ถ้าสั่งกระถาไปถาเอา
เต้นมันก็ตายเลยว่ะ
มันเต้นแห้งนะ
แหมปกติก่อนนะ มันสิบ่รู้สึกเนาะ
มันเบิดยา บ่มันเบิดยาตัวนั้นนะยาตัวเขาสั่ง
สั่งยา
ตอนจะกินยาตัวนั้นลงมันเต้นแห้งบ่หรือมันลง
ก็ลงเนาะแต่ว่าไข้สิ
เบิดยาล่ะเต้นอีก จักอิหยังพี่น้องเอ้ยจักโรคอิหยังโรคเมื่อย
เป็นโรคเมื่อย ลูกอินตาคือโรคเมื่อยโรคอิด
งานเป็นไง
เดี๋ยวหมูไปคุดที่เราเต้นลงดองจะไปไปบ่ได้
คือฟันเขาในเรื่องเรา
จักหมู่
ฟันนั่นไม่ใช่เทินกว่าเปิดเปิด
ปั่นอะไรไม่ใหญ่เธอ ใหญ่เธอเราก็หันก็ได้
เซ็กเซ
ไปแล้วก็ไป
บ่เมื่อยแล้วนะ
แล้ว
เต็มบ้านร้านเต็มเมือง
อืม
เราเว้นเหมือนอยู่
จะคูณก็จะเนาะ แข็งแรงก็
เมื่อได้ก็ช่วยเราอะควรเมื่อยกูไปดอกกูที่เราอันนี้พูดอันนี้
นะ มีเมื่อยอยู่
ไปหาเห็ดอัน กูไปดอกดำหน้ามื้อนี้เรากูเมื่อยลูกว่าเจ้าบ่สิได้เงินบ่แม่
เอาไปต่ออีก
เจ้าเลย
แล้วเช้าเมื่อย
ตั้งว่าสองแสนบ่ได้แม่ไปก็ไปสนะเราอะ เมื่อยก็บ่ได้เป็นเมื่อย
เรื่องเงินเอาไว้ที่ดังพี่น้องเอ้ยสุขภาพมาก่อน เมื่อยคันเมื่อยแล้วคือหยุดโลดบ่ต้องไป
ไปเถอะ มันกลับกันปุ๊บ เงินมาก่อน
สมมุตินะเฮาไปได้สองคันเฮาสิได้วะคันเฮาเมื่อยแฮงได้มาสองแสน เข้าไปในอันคลินิกหรือว่าห้องหมอน่ะล้านหนึ่งโลดพี่น้องเอ้ย
อันนี้ว่าเพื่อนหมู่ไปตัดอ้อยโอ้ยซ้ำเจ้าไม่ใช่เทินเลย อ่าเมียแม่บอกแว่น นี่แต่ซ้ำเจ้านี่ไป
มันบ่ มันมีแต่ลุก
ลูกสาวเราก็ไปโลดอีแม่สนะซ้ำเจ้า
อ่ะ
<laughs> บ่ได้หามจักนี่เลย โอ้ย
เจ้าหลงหาหามก็บ่อยู่หาพ่อแม่
ไปโลดจะแม่เอ้ยวัวกับเรียนขายกับบริเป็นราคาดอกว่าซั่น
บ่อยากให้ไป ถ้าเป็นยังมา มันบ่คุ้มมันเมื่อยเมื่อยเลย
ลูกไปอย่างเดียวเนาะ
แม่แก้วนะก็เมื่อยตอนเฮ็ดหมักถั่วดินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็เมื่อยเลย บัดนี้เฮาก็
ไป ไปยังที่หาวจะปู่ที่จะมา
ไปหาหมอหม้องนั้นหาหมอหม้องนี้
ปู่หัวมัน
ของปู่ก็มันมีคนเฮ็ดเนาะ
ค่าน้ำช่องน้ำทำละ
แม่เขาคือบ่มาเก็บเขา
ฮะ เฮ้ยยังเจ้า
เขาให้ไปเก็บไปเทียไอ้
เรื่องบอกว่าไปรามไปถามเขาบอกว่า
บ่ไปก็ซื้อ
เออเติมเงินเติมโท
มันคือบ่ไปแว่ถามเลย
ทานใครล่ะ
ไปแล้วก็
จักแล้ว
ทางเตี้ย
เนี่ยการไปกันมาให้เตี้ยกระทำของเฮามีอยู่บ่มีสื่ออยู่บ่
เดี๋ยวบอกแม่จะไหนก็ถามมันคนละเจ้า
มันไม่ทำดีแล้ว อืม
อยู่บ่อย่างไป
ต้องให้พ่อไปคนเดียว ว่าเขาให้เขาให้เจ้าเดียวเขาไปอันนี้
อืม
ก็มันคันเขาเสียนะเขามาฮอดเฮือนแบบนี้ได้มาเก็บน่ะมาฮอดเฮือนสิ
อยากเอาแล้ว
ถือติ๊บข้าวติ๊บน้ำมาฮอดเฮือนอีสานนี่ก็คือสมอย
สงสัย
เมื่อน่ะก็มาฮอดเฮือนอีกัญญาก็มากายเฮาไปเฉย
สงสัยเราบริแทกของเรา
ใส่ชื่อเฮาอยู่เลย
เจ้าว่ายังใส่เสื้อไอ้บางอยู่จ้ะ
ไม่ใช่
เพิ่มเพิ่มมาหา
เพราะว่า
เขาได้ไปกับบ่เห็นเขาไปแทกเขาแทกเองเขา
อืม เพราะว่าไอ้บางแล้วเฮ็ดเฮ็ดเวียกกับตัวนี้แหละปีนี้น่ะบ่ได้บ่ได้เฮ็ดนะเฮ็ดเวียกกับ
ค่อยย่างไปถามแล้ว
แต่มันอันนั้นมันกามันกายมากเขาก็เก็บแล้วว่ะ
ห้องน้ำนะ เจ้าว่ายังมีสื่อเจ้าอยู่ในหันอยู่บ่จักเลย พวกผู้ฟองน้ำเนาะ
แล้วก็กระนั้นแหละถือติ๊บข้าวบักใหญ่มาหาเก็บเงินค่าน้ำนั่น
คันเขาบ่ให้เสียเจ้าใส่ยังเจ้าต้องไปบัดนี้
ไปแล้วนะ ไปมา
บักเตี้ยมากน่ะ แล้วก็ไปคนหนึ่งกูก็ลืม
หากบ่ได้เฮ็ดนำเขาแล้วปีนี้นะ
เขาก็เชยอยู่เขาก็บริเวณนั่นเขาก็กายเงินเขาไป
เวียก
ว่าเขาเนี่ยไปเสียอยู่พุ่นก็บ่ได้เสียเขาเขาเก็บอยู่เฮือนมีสั่งก็ได้อีกัญญาก็มาถามบอก
อืม
อืม
เฮือนอีกัญญาว่าเฮาบ่ทันได้ให้แล้วเฮาบ่มี
อ๋อ
น่ะมันมากายเฮือนเฮาซะ
จากหลา จากจากหลาก่อน
ด้านปลายของอีกัญญา
คนละล้านป้ายล้านปลายล้านหาล้านหกพี่น้องเอ้ยค่าน้ำนะ
คือเท่าไหร่แหละเจ็ดพันแปดพันเจ็ดแสนแปดแสนเนี่ยบอกหน้ามาทำให้น่ะ
พันหน่อยกับเจ็ดแสนแปดแสนพันหลายจำของเฮาเนี่ยก็ล้านปลาย
กูกับข้างอยู่ว่าเขาสิเข้ามาก็สงบอยู่
ผู้บริษัทจ่ายอยู่
อ่ากูก็เซยอยู่แล้ว
เงินก็เตรียมไว้อะ
เรื่องของเขาจะอุ่น
แซ่บไปเลยนะ
แซ่บส้มหน่อไม้ก็แซ่บส้มเห็ดก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
แล้วคอยยุบกินนุ่มจะลายหรอเป็นเพียง
หาซุปแต่สั่งอะไรลูกเวนกิน
ลุงมาได้หลายจากแซ่มันบ่ได้เพชรแต่เบิดดอกลูก
เพิ่นน่ะเลือกเลือกเลือกตอนดำตอนขาวเอาโอ้ยลูกจะบางเลยเอา
ยุบกินโลด น่ะยุบเอาโลด ยุบเอาลูกแต่มันส่งยังหวานบ่ได้ส่งบ่ได้แพ้ท้องหรอก
เอาลูกนะ น้ำมาเด้อ
น้ำแบบนี้ครับ
นะ
นี่ออกมาน้ำทางไหน
พอกินได้
เขามาซื้อหมูข้าวแล้วก็ร้อยนึงก็พอดีกับเขามันน่ะมา
ให้ถือครับให้ใครครับ
น่ะบักอันนี้มาจูงกินหญ้ากูเลย
ยังไม่ได้ทำก็ยังไปเรียนมา
ไปได้บ่ได้ในของเพิ่นก็มี
อิ่มเลยพี่น้องเลยน้องฟ้าก็กำลังตัดต่อเพลง ตัดต่อเพลงให้แฮมน้อยเพราะว่าได้จะลงส่องพี่ส่องสาวสุปนีเพิ่นถ่ายเพลงไว้ให้
ใช่เพลงนะก็ดีจากมือนะ
นั่นแหละสิถ่ายจักมือค่ะมีแต่จักมือพี่น้องเอ้ย
เพลงอาร์ตแต่ปีหนึ่ง
เพลงอัดไว้ยังบ่ได้มีเวลาถ่ายอะ
โอ้โหนะ
โพดมันจะเรียกไว้แล้วเพื่อ
มันบ่อยากเที่ยวเขา
อืมยังเฮ็ดบ่แล้วอยู่สาบห้องน้ำก็จะจะสาบห้องน้ำก็จะจะเฮ็ดแนวมันใส่ปลา
นี่แต่แบบ นี่แต่ลมน่ะออกหูนี่นะตึ๊บเข้าหูนี่ช่องเบื้องแล้วโอ้เป็นมันมีแต่ลมเข้าตึ๊บ
เออมันยังเมื่อยอันนั้นแหละเมื่อย
ลมเข้าหู
ลมออกหูแต่มันเมื่อยยังเมื่อยอยู่แม่แก้ว
จักโลกช่างของเขาแต่หู
เออโรคมันที่อยู่ในหัวใจค่ะแหละหัวใจเต้นผิดผิดปกติ แล้วมันก็ขึ้นน้ำความดันกับเบาหวานนะไขมันนะโรคไขมันเด้อหนักๆเนี่ยไขมันมันสิแบบเฮ็ดให้เฮาเมื่อยไขมันเอาน้ำตาลขึ้นลงแล้วน้ำตาลขึ้นลงโอเคพี่น้อง
ตึ๊บเข้ามาช่องเบื้อง เออ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเป็นกำลังแรงใจพี่น้อง
มันบ่มีไปคืนเด็กน้อยสามโตแล้วเขาก็ได้จักโตสี่โต
เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งพี่น้องกินข้าวแรกกินข้าวเช้าเพื่อนแม่แก้ว
เขาก็ไปแต่หัวค่ำไปกินข้าวแล้วเขาก็ไป เช้าเดียวเขาก็มา